สวัสดีครับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ
เย้
เย่แบบอึดอัด
เราต้องเย่แบบอึดอัดหน่อยเพราะตอนนี้เราอยู่ที่วัด
สำรวม ใช่
วัดอะไรครับ
ผาซ่อนแก้วครับ
เรามาทำอะไรกันครับพี่โปรด
วันนี้เรามาเวียนเทียนกันครับ
เวียนเทียน
เนื่องในวันอะไร
พี่แตงครับวันอะไรครับ
วันนี้เนี่ยเป็นที่เราถ่ายอยู่เป็นวันที่ 10 กรกฎาคม
ครับ
เป็นวันอาสาฬหบูชา นะครับนี่ถือว่าเป็น1ใน4วันที่เวียนเทียน
ใช่ครับถูกต้องอ่ะแล้วรู้ไหมว่าที่นี่เขาเวียนเทียนกี่รอบพี่โปรดรู้ป่ะ
45 รอบ
ฮะ
เฮ้ย
เวียนกันตาลายเลย
แล้วทำไมต้องเวียน 45 รอบครับ
นี่
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเคย เทศนา
ทำไมถามมองข้ามพี่ไปวะ
อันนี้อุตส่าห์เก็บข้อมูลมาเยอะ
เร็วๆเดี๋ยวมันลืม
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยเทศนาแล้วก็เคยอะไรนะพี่แตง
พรรษา
เป็นพรรษา
ที่เขาได้เกี่ยวกับเรื่องธรรม
จำนวนในการเผยแพร่ศาสนาเนี่ยก็คือ 45 พรรษาก็เลยเป็นที่มาของการ เดินเวียนเทียน 45 รอบ
เพื่อเป็นการเคารพพระพุทธเจ้า
ใช่ครับผม
ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเลย
ใช่
มีที่
เพราะปกติจะเป็น3รอบใช่ไหม
ครับ
แล้วคือถ้าเกิดว่าต่อรอบเนี่ยถ้าที่ผมทราบข้อมูลมานะคือรอบหนึ่งเนี่ย2 กิโล
โอ้
ยอม
อะไรนะ2 กิโล
ยอม
2 กิโล45 รอบ
90 กิโล
90 โลพอดีเลย
เฮ้ยพอแล้วผมว่ารีบไปกันดีกว่า
ครับผม
ไปกันเลยไหมพี่โบดพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเราไปเวียนเทียนกันดีกว่าครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเราจะซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนรอเวียนเทียน อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับพี่โปรดโชว์หน่อยว่าจะคือดอกบัวนะที่นี่ก็จะทำแบบเป็นกลีบไว้ให้เรียบร้อยแล้วสวยงามนี่ห้าคน พระอาจารย์ได้เลย ครับผมไม่ต้องใช้เทียนอะไรใช่ไหมครับอ๋อโอเค ครับผมอ๋ออ่ะนี่นะเราก็ได้มาแล้วเย้ ไปพี่โปรดเราพาไปดูวิวข้างนอกกันดีกว่าระหว่างตอนที่เราจะรอหลวงพ่อพามาเดินเวียนเทียนพี่โปรดเคยเวียนเทียนไหม ยังไม่เคยใช่ไหมนี่คือโอ้โหครั้งแรกเลยดิ เดี๋ยวครั้งนี้ครั้งแรกแล้วที่นี่ก็แบบเวียนเทียนกันแบบ 45 รอบด้วยนะโอ้โห แล้วซึ่งเป็นการเวียนเทียนที่แบบวิวสวยที่สุดเลย ในการที่พี่ในชีวิตพี่นะเพราะว่าพี่ไม่เคยเวียนเทียนที่วัดผาซ่อนแก้วเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรก โห สวยไหม ว้าสุดยอดไหนไหนลองดูดิเอ้ยทำแอคท่าหน่อยดิ เอ๊ะ วิวก็จะแบบสวยงามเพราะเราก็ไม่เคยแบบมาเวียนเทียนแล้วแบบวิวสวยขนาดนี้ใช่ไหม แล้วพี่โปก็ครั้งแรกด้วย สุดยอด
ครั้งแรกนะ
แต่ที่นี่เขาไม่ได้ ให้ใช้เทียนนะเพราะส่วนใหญ่เขาจะใช้เทียนแต่เพราะที่นี่มันน่าจะลมแรงด้วยแหละด้วยเหตุผลที่ลมแรงอะไรกันไหมรับลมรับลม Oh my god เฮ้ยเฮ้ย
ลมแรงมาก
ลมแรงว่ะ อุ้ยนี่ก็จะเป็นพระราศีพี่โบด เฮ้ย ดูดิมีสีแดงอันนี้เขา อ๋อเป็นพระประจำวันพี่โบดพี่โบดเกิดวันอะไรครับ
เกิดวันพฤหัส
พฤหัสไหนไหนดูดิพฤหัสอยู่ไหน
สีดำ
โอ้เฮ้ย เข้มขรึม เฮ้ยนี่มันพุธกลางคืนนี่พฤหัสต้องสีส้ม โอ้โหคาถายาว <laughs> คาถาของพี่โปรดยาวมาก โอ้โหนี่ถือว่า
พูดได้ฟังหนึ่งรอบหน่อยครับ
ได้หนึ่งรอบใช่ไหม
ครับ
อ่ะอัตถิโลเก ศีลคุโน อ่านยากมากพี่ก็ไม่ค่อยคล่องด้วยของพี่เกิดวันศุกร์ใกล้กับพี่โปรดเลยนี่วันศุกร์ก็จะเป็นสีฟ้าแต่วันศุกร์หายไปไหน <laughs> คาถาของพี่หายไปไหน <laughs> น่าจะหายไปแล้ว <laughs> โอ้มีทั้งในนี้สีม่วงนะวันเสาร์จะเป็นสีม่วงส่วน อันนี้เป็นอ๋อมีคาถา สวดบูชา
วันเกิดตัวเอง
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ก็น่าจะมีนะ
น่าจะมีใช่ไหมบางคนอาจจะจำไม่ได้ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรลมแรงมากตอนนี้ไปเดี๋ยวเราไปหากลุ่ม
เขายาวจริงนะ
ใช่ใช่ใช่นี่ก็ยาวนี่ก็ยาวเหมือนกันเดี๋ยวเราไปหากลุ่มพี่ๆของเรากันดีกว่าเดี๋ยวรอท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะมาพาเราเดินเวียนเทียนนี่ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งแถวขบวนกันแล้ว นี่ก็เดี๋ยวจะเวียนเทียนก็คนเยอะมากเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเรา ก็ต่อแถวเอาเนาะ
ต่อแถวเลย
ต่อแถวเอาไปลุยกันเลยต่อแถวกันดีกว่า
เพราะนั้นในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะให้หันหน้าไปอยู่ตรงนั้นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปหน่อยก็เห็น ให้คุณยอมว่านะโมสามครั้งพร้อมๆกัน
นะโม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 
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติสุขโต
อิติสุภโต
ข้าพเจ้า ขออธิษฐานจิต ติดตามรอยพระธรรม คำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อความหลุดพ้น จากอาสวะกิเลส จากกองทุกข์
จากกองทุกข์
ให้ถึงซึ่ง
ให้ถึงซึ่ง
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
สำเร็จสมความปรารถนา
สำเร็จสมความปรารถนา
ทุกสิ่งทุกประการด้วย
ทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด
สาธุอิติโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิ
วัดเนี่ยสวยนะ
สวยสิ
สวยสวย เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามมากๆ
ใช่ครับแล้วล่าสุดก็เพิ่งสร้างอะไรนะเจดีย์ชเวดากอง
ใช่
อยู่ด้านหน้า
แล้วก็จะมีพระนอน100 กว่าเมตรอ่ะ
ใช่100 กว่าเมตรเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ท่านเจ้าอาวาสได้ แจ้งเอาไว้
แล้วก็พญานาคตัวใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่แต่ไม่รู้เขาจะตั้งตรงไหนแต่ตั้งแน่
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางวัดด้วย
ครับ
ที่ อนุญาตให้เราได้มาเก็บภาพ
ตอนนี้คนเยอะนะพี่มาทำบุญกัน
ครับ
เยอะมาก
บางคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องข่าว
ผมก็เพิ่งเคยมา
เป็นพวกที่ ตั้งใจจะ
มาจริงๆมีจิตตั้งมั่นที่อยากจะมาเวียนเทียนที่วัดผาซ่อนแก้ว
เราก็มีจิตตั้งมั่นที่จะมาเวียนเทียน ไม่ใช่เวียนเทียน
ใช่ไหม
เวียนดอกไม้
เวียนดอกไม้เวียนดอกไม้
และนี่ก็คือบรรยากาศของ
งานเวียนเทียนเนาะ ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
เราเวียนมาครบ45 รอบแล้ว
ใช่ใช่
เราเดินไว
เราเดินไวเราเดินไวเราเดินไว พี่โปรดครับการเวียนเทียนครั้งนี้บรรยากาศสวยที่สุดเลยเนาะ ทั้งที่เราเคยเวียนเทียนมาโอเคครับ
อ๋อเป็นครั้งแรกครับ
ใช่เป็นครั้งแรกใช่ไหมโอ้ พี่โปรดฝากช่องหน่อยครับ
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
พวกเรา X-ไรเด้อ